ยุทธการลบแผนที่ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 31 พลุสะดุด M18 มอดลงพอดีมงชุดพิสูจน์ทราบและเตรียมตลบหลังข้าศึกนอกที่ตั้งได้โอกาสอาศัยความมืดแฝงตัวออกไปอย่างรวดเร็วเวียดกงขยับขยายจุดวางตัวใหม่ครั้งพร้อมประเดิมการยิงฉากแรก ปืนกลจานสองกระบอกจากปีกทั้งสองข้างของแนวรุกสาดกระสุนชุดยาวเข้าใส่แนวมงตั้งรับมองเห็นแสงส่วนส่องวิถีท้ายกระสุนชัดเจนมงชุดพิสูจน์ทราบมั่นใจยิ่งขึ้นว่างานนี้ไม่มีการซุ่มซ่ามเดินไปชนแนววางตัวของเวียดกงแน่ฝ่ายในฐานยังเข้าใจอีกว่าการใช้ปืนกลจานจากปีกเพียงสองกระบอกทำการยิงนั้นแท้จริงเพื่อกดความเคลื่อนไหวของศัตรูและเปิดโอกาสให้กำลังส่วนกลางลุกต่อเท่านั้น M60 จากด้านในไม่รอคำสั่งใดๆทั้งสิ้นกลาดกระสุนสวนไปทันที ปืนกลจานกระบอกซ้ายต้องหยุดยิงอย่างฉับพลันเสียงคนแหกปากร้องดังลั่น M60 มงรอจังหวะมานานตั้งแต่แสงแฟร์ประทุขึ้นจับได้ว่าปืนกลจานกระบอกนั้นหลบเข้าไปกบดานในไม้พุ่มไม่เล็กไม่ใหญ่สู้สาใจเย็นซ้อมเล็งอย่างดิบดีครั้นถึงเวลาจริงผลออกมาเกินคาดเวียดกงนึกไม่ถึงว่าปริมาณการยิงเพียงน้อยนิดเท่านี้สามารถสยบอำนาจการยิงซึ่งมากกว่าหลายเท่าตัวได้ร้อนถึงกระบอกทางขวาพลอยหยุดตัวเองลงด้วยเพราะตระหนักในความแน่นอนของอาวุธอัตโนมัติกระบอกนี้ดีหากว่าที่ตั้งมุมเล็งระยะและโอกาสเอื้ออำนวยต่อพระอินทร์ตัวเขียวๆแปลงกายมาเป็นแมลงหวี่บินเข้ามาก็ไม่อาจหลุดรอดไปได้ตัวอย่างมีมาแล้วนักต่อนักหนทางแก้เกมใหม่พิชิต M60 กระบอกนี้มีทางเดียวคือ RPG เสียง RPG จำนวน4ลูกจากแนวรุกเดิมเพียงแนวเดียวของเวียดกงพร้อมใจกันกระหน่ำหัวปลีมรณะเข้าใส่สไตล์ตัวต่อตัวมีลุมยังวิเคราะห์ไม่ออกว่าทุกนัดจับเป้าหมายหรือไม่อย่างไรกลุ่มควันสีดำภายใต้แสงริบหรี่ริบหรี่จากแสงไฟสุมขอนเศษไม้เปลือกไม้กิ่งไม้ใบไม้ก้านไม้ปลิวไสวปะปนด้วยฝุ่นฟุ้งหนาเตอะจำแนกชิ้นส่วนร่างกายคนไม่ชัดว่ามีรวมอยู่ด้วยหรือเปล่าเพียงแค่หยุดยิงใช่ว่าหมายถึงอาการม้วนเสือก็หาไม่เพราะปกติ M60 มักยิงยิงหยุดหยุดอยู่เป็นประจำถึงอย่างไรก็ช่างแม้ไม่มี M60 M อย่างอื่นก็ยังพร้อมรับภารกิจต่อผบ.พันกระซิบสั่งการลูกน้องคนข้างๆมึงเอา M72 มึงซัดไอ้ RPG ซะก็บอกสิวะมึงด้วย2 ต่อ 1 ลุมแม่งเลย M72 ยืดลำกล้องพร้อมเล็งรอไว้แล้วทั้งสองหมาย RPG เวียดกงกระบอกตรงหน้าด้วยความมั่นใจสิ้นเสียงกระซิบสั่งพลยิงกดไกทันที สองลูกทยอยเข้าสู่เป้าหมายด้วยเวลาห่างกันน้องๆเสี้ยววินาที RPG เวียดกงเพิ่งเสร็จจากการยิงกำลังบรรจุหัวจรวดลูกใหม่ยังไม่เรียบร้อยต้องถูกแรงอัดระเบิดส่งร่างคนทั้งตัวให้กระเด็นแยกจากอาวุธไปคนละทิศละทางลูกแรกไม่ถึงแก่ความตายเพียงแค่จุกเสียดขัดยอกแต่ลูกสองแม่นราวจับวางเล่นเอามือ RPG หมดสิทธิ์ฎีกาอุทธรณ์เพราะมัจจุราชให้โอกาสรอดได้หนเดียว ฉากแรกชีวิตเป็นไปอย่างถึงพริกถึงขิงชนิดใครแม่นอยู่ใครไม่แม่นตายเหตุการณ์ครั้งนี้ยังชี้ขาดไม่ได้ว่าใครแพ้ใครชนะแนวรุกของเวียดกงยังปักหลักอยู่ที่เดิมในขณะที่แนวตั้งรับของม้งยังเหนียวแน่นจากแผ่นดินตั้งใจลวงให้เวียดกงเข้ามาอย่างง่ายๆและเพื่อสมบทบาทม้งจึงทำการยิงต้านเพียงประปรายทั้งๆที่ไม่ได้หวังผลเท่าใดนักแต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเป็นตรงข้ามบัดนี้กำลังเวียดกงเกือบครึ่งต้องมีอันหมดสภาพไปแล้วแต่ส่วนที่เหลือยังคงดำรงภารกิจต่ออย่างไม่ย่อท้อ ม้งชุดพิสูจน์ทราบหลังแนวเวียดกงหายไปแล้วท่ามกลางความมืดหลังสิ้นแสงแฟลร์เมื่อแผนลวงต้องชะลอไว้ก่อนผบ.พันตัดสินใจยิงตรึงขั้นเด็ดขาดก่อนที่เวียดกงจะรุกเข้าหาได้จริงๆ M16 ยิงไว้สกัดให้อยู่สกัดให้อยู่ตึงมันไว้ที่แนวเดิมของเราอย่าเพิ่งให้มันทะลวงเข้ามาเหลือระยะช่วงสุดท้ายเรา50 เมตรเวียดกงหายตะลึงต่อเหตุการณ์การสูญเสียของฝ่ายตนแล้วชาร์จเร็วใหม่เข้าประชิดให้ได้ถึงจะเร็วเพียงใดแต่ก็ไม่ไหวไปกว่า M16 ในมือมงซึ่งจ้องรออยู่ตลอดเวลา M16 นับ10กระบอกจากแนวยิงด้านในสาดกระสุนเข้าหาเวียดกงดวงขาดตกเป็นเหยื่อสังเวยอีกหลายคนที่เหลือพากันหมอบราบเปลี่ยนอาการโผเป็นคลานคืบกระดึบกระดึบทุกคนกระทำการอย่างเดียวกันหมดคือไม่ยอมหยุดตัวเองเป็นเป้านิ่งอากา2-3กระบอกถือว่าตนมีแหล่งกำบังดีและยิงโต้กลับมาพอเป็นพิธีไม่หนักหนาอะไรแต่ทันใดนั้นมงทั้งฐานก็ต้องตะลึงงันเมื่อเสียงอาวุธอย่างหนึ่งที่ดังแรงกว่าอาวุธใดในยามนี้ ทุกคนหันควับไปทางเหนือทิศเดียวกันหมดเมื่อสิ่งที่พบเห็นครั้งแรกนั้นคือการยิงจากฝ่ายตนจากด้านในออกไปด้านนอกชุดแรกดังขึ้นก่อนแล้วต่อด้วยชุดสองปรสเฮ้ยปรสไอ้แกวบุกด้านนั้นใช่ไหมไม่รู้ยังสอบถามไม่ได้แต่เสียงมันมาจากด้านในเราอ่ะด้านหลังเราอ่ะปรสสองกระบอกทำการยิงบนฐานขาอย่างระยะเป้าหมาย300 เมตรมองเห็นประกายลูกใหญ่สว่างวาบแล้วเงียบหายผลยิงซ้ำชุด2ลงแถวบริเวณเดิม คราวนี้ทั้ง M60 M72 ซัดกันนัวถูกกระบอกยึดเป้าหมายนั้นระยะเดียวกันนั้นทั้งหมดผบ.พันรู้ว่านั่นเป็นเขตรับผิดชอบของฟิโด2จึงร้องถาม ใครเช็คซิแกวบุกใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ครับหัวหน้าใหญ่แกวไม่ได้บุกแล้วยิงทำไมไอ้แกวจากด้านตะวันตกกำลังย้ายไปเสริมทางด้านของหัวหน้าใหญ่มันมาจากไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับรู้แต่ว่ามันผ่านมาทางนี้กำลังจะไปทางโน้นท่ามกลางเสียงระเบิดเสียงกระสุนมงลูกน้องตะโกนตอบคำถามผบ.พันดังลั่นเสียงขาดขาดหายหายแต่พอจับใจความถึงต้นเหตุได้เหตุการณ์นั้นยังไม่คลี่คลายยังไม่สามารถวัดผลการยิงได้ทั้งปรส M60 หรือ M72 พลันเสียงอาก้า RPG จากฝั่งตะวันออกก็ดังขึ้นอีก ด้วยจำนวนและปริมาณพอๆกับด้านหน้าเมื่อเปิดฉากการยิงครั้งแรกผบ.พันรีบทบทวนประสบการณ์จากบทเรียนทางการรบอย่างเร่งด่วนแล้วออกคำสั่งให้สื่อถึงกัน บอกพวกเราทุกคนตอนนี้แกวล้อมหมู่บ้านไว้แล้วทุกด้านไม่หนักหนาจริงๆอย่ายิงตอบโต้อย่าเปิดเผยที่ตั้งเป็นอันขาดแล้วถ้ามันบุกแล้วครับหัวหน้าใหญ่บุกเมื่อไหร่ถือว่าหนักหนาเมื่อนั้นแหละสมควรยิงแล้วถ้ามันกล้าเปิดฉากการยิงมันก็ต้องกล้าบุกสิครับไม่แน่มันอาจจะดึงความสนใจของฝ่ายเราเพราะว่าเราป้องกันการเสริมกำลังด้านนี้ดีดูดีๆก่อนมีการบุกด้านไหนอ่ะมันต้องย้ายกำลังการวางตัวอย่างไรบ้างหรือเปล่าไอ้พวกที่กำลังวิ่งผ่านอยู่ทางเหนือนั่นคืออะไรครับไอ้พวกนั้นซัดมาเลยอย่าให้มาเสริมพวกมันด้านนี้ เสียงคำรามของปืนกล M60 หนักขึ้นเป็นเท่าตัวแสงสว่างจากส่วนส่องวิถีท้ายหัวกระสุนสายวาดไปมาซ้ายขวาอย่างได้ผลปลส.เลือกจังหวะเหมาะทิ้งช่วงเวลาเป็นระยะระยะแล้วก็เริ่มส่งกระสุนระเบิดขนาด 57 มิลลิเมตรซ้ำรอย M60 ทันทีที่คำสั่งเตือนไปถึง M79 อาวุธวิถีโค้งก็เริ่มบรรเลงบ้างด้วยการหมายแนวเดียวกันกับปลส.เสียงใครไม่รู้ในชุดนั้นร้องสั่งพวกเดียวกันให้ระเบิด flare พลันแสงสว่างเจิดจ้าก็บรรเจิดขึ้นภาพปรากฏยามนี้คือเวียดกงจำนวนเรือนร้อยทั้งวิ่งโผทั้งหมอบคานคืบกลิ้งซิกแซกซ้ายขวาหาแหล่งกำบังเป็นพัลวัน M60 ไม่รีรอใดๆผลยิงวาดลำกองกวาดเข้าใส่ชุดยาว100นัดรวดเดียวเกลี้ยง M72 จับเป้าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใกล้เคียงกัน M79 เห็นที่หมายชัดเจนจัดการปรับเส้นเล็งใหม่ด้วยการยกลำกล้องสูงขึ้นแล้วทำการยิงช่วยเวียดกงยัวเยียยุบยับหลบซ้ายเจอขวาหลบหน้าเจอหลังบางคนชาร์จยาวเร็วรวดเดียวขึ้นหน้ารอดไปได้แต่บางคนกับหลายๆคนกระทำการอย่างนั้นไม่สำเร็จไม่รู้ว่าสเก็ต M72 M79 หรือ M60 ตามปลิดชีวิตล้มกลิ้งล้มหงายตายคาที่หรือไม่ก็บาดเจ็บนอนดิ้นกระเดวกระเดวรอเวลาแห่งความตายมาเยือนในภายหลังมงด้านเหนือยิ่งกระหน่ำเวียดกงหนักเท่าใดเวียดกงด้านตะวันออกก็ยิ่งถูกกระหน่ำหนักเท่านั้นต่างฝ่ายต่างมีความมุ่งหมายมงต้องการสลายกำลังเวียดกงหรือบีบบังคับให้ย้อนกลับทางเก่ายกเลิกการเสริมกำลังด้านตะวันตกที่ผบ.พันกำลังสร้างแผนลวงและเช่นเดียวกันเวียดกงโหมโจมตีมงด้านตะวันออกก็เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวทั้งปวงอีกทั้งเพื่อหยั่งเชิงท่าทีหากบุกทะลวงได้เป็นทำทันทีถึงอย่างไรเวียดกงก็ยังสงวนทีท่าไม่กล้าผีผามเข้าหาแม้ไม่มีการยิงจากฝ่ายมงก็ตามตลอดแนวโจมตียังคงปักหลักระวังยิงอยู่ที่เดิม พันตรีเหยาฟางอ่านเกมนี้ออกอย่างทะลุปลุโปร่งแล้วเวียดกงมีแผนโจมตีเป็นระลอกทางด้านตะวันออกโดยให้กำลังทางด้านตะวันตกเปิดฉากเพื่อดึงความสนใจหรือเพื่อให้มงถอนตัวจากตะวันตกเข้าเสริมตะวันออกต่อมาแผนผิดล็อกเพราะมงด้านตะวันออกอ่อนแอจนต้านทานไม่ไหวเวียดกงชุดเบนความสนใจปรับภารกิจเป็นบุกทะลวงทันทีตามลักษณะเอกภาพทางการรบการรุกมีแนวโน้มว่าได้ผลอย่างเห็นได้ชัดเพราะสามารถเข้าเกาะแนวด้านในสุดของฐานมงได้เวียดกงจำเป็นต้องเร่งปรับแผนการรบใหม่ด้วยการสั่งย้ายกำลังระลอก2กับระลอก3จากด้านตะวันออกมาเสริมให้กับแนวรุกด้านตะวันตก แต่โชคไม่เข้าข้างเวียดกงเมื่อเส้นทางเลาะเลียบหมู่บ้านด้านเหนือนั้นมีแสงไฟสุมขอนติดอยู่จำนวนมากสายลมกรรโชกแรงแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นอย่างไม่ตั้งใจภาพแถวเวียดกงปรากฏเป็นเงาวูบวาบให้เห็นเรียงรายยาวเหยียดมงฟิโด2ซึ่งระแคะระคายมานานว่าทำไมเวียดกงระลอก2กับระลอก3จึงไม่เริ่มเปิดตัวเสียทีทั้งที่แนวรุกของระลอกแรกเขาเกาะขอบฐานเป้าหมายได้แล้วครั้นจะส่งข่าวไปสอบถามฟิโดผบ.พันก็ทำไม่ได้เพราะฝ่ายนั้นไม่มีวิทยุติดตัวไปด้วยจึงประมาณสถานการณ์ด้วยตัวเองแล้วหามาตรการรับมือกระทั่งตรวจพบเวียดกงจนได้แล้วสั่งปลส.อาวุธยาวสุดเท่าที่เป็นตัวเปิดฉากโจมตีให้เริ่มลุยได้เลย เวียดกงโดนปรสบวก M60 บวกด้วย M72 เท่านั้นยังไม่พอ M79 ตามตอดหนักๆเข้าอีกทั้งแนวถึงกับเซ่อกินหาทางไปไม่ถูกการรุกเข้าหาศัตรูก็ทำไม่ได้เพราะไม่ใช่พื้นที่ภารกิจการหนีไกลยิ่งทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่แล้วกลับเพิ่มทวีความเลวร้ายมากขึ้นทุกอากัปกิริยาทุกอาการที่กระทำในยามนี้ล้วนเป็นไปโดยสัญชาตญาณทั้งสิ้นเวียดกงกระจายกำลังกระเจิดกระเจิงเพ่นคนละทิศละทางจนกำหนดแนวทางแนวกลุ่มไม่ได้ว่าระลอก2ระลอก3อยู่ไหนแน่มงฟิโด2เฝ้าติดตามผลการยิงของฝ่ายตนโดยตลอดเมื่อเห็นเวียดกงไม่มีวี่แววว่าจะหันกลับเข้ามาต่อสู้แน่จึงตัดสินใจสั่งการ
จุด flare จุด flare ลูกไกลสุด M60 ซัดเลยทั้ง3กระบอกนั่นแหละไม่ต้องเก็บมันไว้
พลันแสงสว่างก็เกิดขึ้นระยะห่างจากขอบที่มัน50 เมตรแต่ห่างจากแนวเวียดกง250 เมตรยังช่วยให้มองเห็นกลุ่มคนกำลังโผล่ชาร์จได้ M60 จำนวนตามสั่งครบอัตราพร้อมเพรียงกราดกระสุนชุดยาวเข้าใส่อย่างบ้าระห่ำพลยิงกราดซ้ายขวาเป็นมุมแคบๆในเขตรับผิดชอบของตนทำให้การกราดยิงทำได้มากครั้งขึ้นและนั่นหมายความว่าปริมาณกระสุนก็ต้องมากขึ้นด้วยเวียดกงไม่ตกใจต่อแสงสว่างเพราะใจแตกตั้งแต่โดนกระหน่ำยิงมาแล้วครั้งแรกต่างพากันหลบซุกเข้าหาแรงกำบัง
ยิงให้หนักเข้าไว้ยิงเข้าไปอีกไอ้รันดับอะไรไอ้ปืนโตปลสลุย
เสียง M60 ทั้ง3กระบอกรัวถี่ยิบจนแยกแยะไม่ออกว่าใครยิงก่อนใครยิงหลังแล้วอาวุธประเภทระเบิดก็ตามสมทบอีกสร้างความรุนแรงของเสียงจนแก้วหูแทบระเบิดเวียดกงอาก้าหมดปัญญาจะต่อสู้ต้องหาแรงกำบังกบดานลูกเดียว RPG ยังพอมีทางเวียดกงหลายคนกระย่องกระแยงหามุมยิงแต่ก็ทำไม่สำเร็จเพราะตลอดเวลาฝ่ายมงไม่เปิดช่องว่างให้แม้ช่วงหายใจเดียวกระสุนสะเก็ดเศษดินเศษไม้ฝุ่นควันปริมาณมากมายมหาศาลโถมซัดเข้าใส่จนกระดิกตัวไม่ออกพลพรรคจำนวนไม่น้อยต้องดับดินกว่าครึ่งถึงกับพิการเสียงคนร้องโอดโอยโหยหวนไม่มีใครได้ยินส่วนหนึ่งฉากถอยห่างไปได้แต่ส่วนใหญ่ยังตะเกียกตะกายหนีตายไม่รู้จะออกหัวออกก้อยจะตายหรือพิการตั้งแต่มงเริ่มประเดิมนัดแรกกระทั่งเวียดกงสูญสิ้นจนเกือบละลายแล้วนี้เวียดกงยังไม่สบโอกาสยิงสวนเลยแม้แต่นัดเดียวอาวุธทุกอย่างกลายเป็นเศษเหล็กเศษไม้เสียสิ้นแล้ว